ต่อมานะครับ ตัวเชื่อมประพจน์ ด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ biconditional นะครับ ถ้า P และ Q เป็นประพจน์ใหม่ที่เกิดจากการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q ซึ่งจะมีตารางค่าความจริงดังนี้นะครับ ก็คือ P เนี่ยนะครับค่าความจริงเป็นจริงจริงเท็จเท็จ Q มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จจริงเท็จ เมื่อเราเชื่อมสองประพจน์นี้ครับด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ T ก็ต่อเมื่อ T ก็คือจริงก็ต่อเมื่อจริงก็จะได้จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จจะได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงจะได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จจะได้จริง จะเห็นว่า จะได้ ค่าความจริง ถ้าหาก เราเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ จะมี ประพจน์ที่เป็นจริง 2 กรณีก็คือ จริง ก็ต่อเมื่อจริง แล้วก็เท็จก็ต่อเมื่อเท็จนะครับ ซึ่งเราสรุปข้อสังเกตได้ในนี้ครับ ก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยจะเป็นจริง ก็คือเมื่อประพจน์ตัวหน้ากับประพจน์ตัวหลังเนี่ยครับมีค่าความจริงเหมือนกันนั่นก็คือ จริงก็ต่อเมื่อจริง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จครับ